มาพ้อกันอีกหน้างานครับ อันนี้เฮามายกร่อง ให้น้องมันเฮ็ดอยู่ ยกร่องอิหยังล่ะ บ่แม่นยกร่อง ถมครับ ถมเฮ็ดคูปลูกบักทันครับ ปลูกบักทัน ปลูกพุทรา อันนี้เฮามาปลูกพุทราพร้อม อันนี้งานลอกนาครับ งานแก้ งานแก้ งานเจ้าอื่นมาเฮ็ดไว้นะครับ อันนี้เฮามาจับระดับ จับระดับลอกเพิ่น อันนี้งานฟรีเด้นะครับ เฮ็ดให้เพิ่นฟรี อันนี้ผู้ใดอยากได้แบบนี้เด้อ ผู้ใดเคยลอกนาแล้วบ่เสมอนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ได้ อันนี้ อันนั้น เอาระดับตรงนั้นนะครับ ระดับอยู่ซื่อต้นมะม่วง อันนั้นมันต่ำกว่าหมู่ครับ อันนี้ก็ไล่ๆ กันครับ แต่ว่าฝั่งพุ้นสูง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ระดับดินลอก บางๆ ครับ บางๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งส่วนพุ้น อันนี้ก็อีกมาระหว่างหนึ่งนะครับ อันนี้งานแก้ให้เพิ่น บ่แม่นแก้ให้เพิ่น คือว่าไปเฮ็ดไสก็คงเฮ็ดแบบนี้นะครับ เฮ็ดแบบนี้เบิด ไปลอกเอาดินนา ผมก็เฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ตั้งระดับ อันนี้ระดับเลยนี่ เฮาก็ลอกตามนี้ อันนี้หลักไม้ระดับครับ จากนี้ไปถึงนั่นมีสี่หลัก สิพาไปเบิ่ง เห็นบ่ หน้าดินครับ ดินมันเริ่มสิหนาเลยครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันสูง มันเริ่มหนามาแล้วครับ หนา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  ฝั่งนี้ประมาณ 25 เซน 3 ถึง 30 เซนนะครับ อันนี้ก็หม่องตั้งระดับ เนี่ยครับ หม่องเรียบๆ มันจะเป็นหม่องตั้งระดับ เอาหลังบุ้งกี๋ลูบไว้ครับ เห็นบ่ ระดับดินที่เพิ่นลอกไว้ครับ มันเฮ็ดนาบ่ได้ดอกครับ คันมันสิสูงกว่ากันปานนี้ อันนี้เกือบเพียงหัวเข่าพุ้นน่ะ หม่องนี้เด้นี่ ฮอยเจ้าอื่นเพิ่นมาลอกไว้เด้ อันนี้เฮามาลอก ฝั่งนั้นก็สูงอยู่ครับ แต่ว่าบ่สูงส่ำฝั่งนี้ ฝั่งนี้สูงครับ พาไปเบิ่ง ไปเฮ็ดนาต้องเฮ็ดให้เพิ่นดีๆ นะครับ เดี๋ยวรอบหลังเพิ่นบ่ให้ดิน อันนี้เฮาก็มางานเที่ยวครับ งานเป็นเที่ยว เฮาเฮ็ดได้หลาย เฮาก็ได้เงินหลายครับ บ่ต้องไปอยากได้หลาย บ่ต้องไปเหมาเพิ่น ถ้าเหมามันแพงครับ แต่ว่าผู้ใดอยากให้เหมา ให้ได้ เหมาให้ได้ครับ นี่ครับ เบิ่งระดับดินลอก สูงนะครับ สูง มาแล้วรถดำ เนี่ย เรียงกันไปเบิดเลย ว่าผมตั้งระดับน้ำจับ มีระดับครับ ดอกกระลอก ใกล้เคียงที่สุดครับ ดีกว่าบ่จับครับ ผู้ใดอยากได้ ติดต่อมาครับ